สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึก วันนี้เรามีเอ่อเรื่องน่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโรคหลอดเลือดสมองหรือ stroke ภารกิจของเราวันนี้คือตามรอยกันไปเลยครับ ตั้งแต่ยุคโบราณที่มองว่ามันเป็นเอ่อเหมือนถูกโจมตี
ใช่ค่ะ อย่างคำว่า apoplexy ของกรีก หรือจ้งเฟิงของจีน ที่แปลว่าลมพัด
ครับ เหมือนเป็นอะไรที่จู่โจมรุนแรงมาจากข้างนอก
ใช่ค่ะ ต่างจากปัจจุบันที่เรามองว่าเป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ที่ต้องรู้สาเหตุจากข้างใน คือตัวหลอดเลือดเอง
ซึ่งก็เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆเลยนะครับ ทั้งในไทยและทั่วโลก
ถูกต้องค่ะ โดยหลักๆ ก็มี สอง แบบ คือแบบตีบหรืออุดตัน อันนี้เจอบ่อยสุด เกิดจากลิ่มเลือดไปขวางทางเลือด
อ๋อ ครับ
กับอีกแบบคือแบบแตก คือมีเลือดออกในสมองเลย
น่าสนใจนะครับว่าสมัยก่อนทั้งกรีกทั้งจีนเขาก็พยายามอธิบายเหมือนกัน อย่างฮิปโปเครติสก็พูดถึงอัมพาตฉับพลัน หรือตำราจีนก็โยงไปเรื่องลมเรื่องพลังงานชี่อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ หรือทฤษฎีของแกเลนที่ว่ามีเสมหะไปอุดตันในสมอง อันนั้นก็มีอิทธิพลนานมาก หลายศตวรรษเลยนะคะ
แล้วการรักษาล่ะครับ ยุคนั้น
อืม การรักษาสมัยก่อนมันก็สะท้อนความเชื่อพวกนั้นล่ะค่ะ คือเน้นปรับสมดุล อาจจะคุมอาหาร ฝังเข็ม หรือแม้แต่เจาะเลือดทิ้งก็มี
เจาะเลือดทิ้ง
ค่ะ เชื่อว่าระบายของเสียหรือสิ่งที่มันเกินออกไป ซึ่งจริงๆ ก็พบคล้ายๆ กันในหลายวัฒนธรรมนะคะ เป็นความพยายามของยุคนั้น
แล้วจุดเปลี่ยนล่ะครับ ที่เริ่มแบบว่ามองเห็นสาเหตุจริง ๆ จังๆ มันเริ่มเมื่อไหร่ครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ค่ะ มีแพทย์ชาวสวิสชื่อโยฮัน ยาคอฟ เวปเฟอร์ เขาทำการชันสูตรศพผู้ป่วย apoplexy แบบละเอียดเลย แล้วก็เป็นคนแรกที่บอกได้ชัด ๆ ว่า เฮ้ย ปัญหามันอยู่ที่หลอดเลือดในสมองนี่แหละ ไม่ใช่ลม ไม่ใช่เสมหะ
อ๋อ คือเจอหลักฐานจริง ๆ จากการผ่าชันสูตร
ใช่ค่ะ และเขาก็แยกได้ด้วยว่า แบบไหนคือเลือดออกในสมอง คือหลอดเลือดแตก กับแบบไหนคือหลอดเลือดมันตัน อันนี้ถือว่าปฏิวัติความคิดเลย จากเดิมที่คลุมคลุมเครือเครือก็ระบุตำแหน่งพยาธิสภาพได้ชัดเจนขึ้น
ถึงแม้ว่ามีคนศึกษาเรื่องการไหลเวียนเลือดมาก่อนแล้วอย่างฮาวีหรือวิลลิส
ใช่ค่ะ ความรู้พวกนั้นเป็นพื้นฐาน แต่การค้นพบของเวฟเฟอร์นี่คือเจาะจงไปที่ตัวโรค stroke เลย
เข้าใจแล้วครับ พอรู้สาเหตุทางกายภาพแล้ว ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า มันมีความเข้าใจอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไหมครับ
ช่วงนั้นก็เป็นยุควางรากฐานประสาทวิทยาค่ะ มีรูดอล์ฟเวอร์โชที่อธิบายกลไกสำคัญเลยคือเรื่องลิ่มเลือดอุดตัน ว่ามันมีทั้งแบบที่เกิดตรงนั้นเลย thrombosis แต่แบบที่ลิ่มเลือดมันลอยมาจากที่อื่นแล้วมาอุด embolism ทำให้แยกภาวะสมองขาดเลือด หรือที่เคยเรียกว่าสมองอ่อนนุ่ม ออกจากภาวะเลือดออกในสมองได้ชัดขึ้น
ฟังดูมีความเข้าใจกลไกละเอียดขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าแปลกคือ แม้จะเข้าใจมากขึ้น การรักษาเฉียบพลันจริง ๆ กลับยังไม่มี
เอาเหรอครับ
ค่ะ วิธีอย่างการเจาะเลือดก็ยังทำกันอยู่เลย มันแสดงให้เห็นช่องว่างใหญ่มากระหว่างความรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กับการจะเข้าไปแก้ไขมันจริง
เหมือนรู้ปัญหาแต่ยังไม่มีเครื่องมือแก้ จนกระทั่งศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่เทคโนโลยีเริ่มเข้ามาช่วย
เห็นสมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วก็มี cerebral angiography ที่พอจะฉีดสีดูหลอดเลือดได้
แต่ที่เปลี่ยนเกมจริง ๆ คือ
ซี ที scan ค่ะ ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อันนี้คือเปลี่ยนทุกอย่างเลย เพราะทำให้หมอที่ห้องฉุกเฉินเนี่ย แยกได้ทันทีเดี๋ยวนี้เลยว่า ตีบหรือแตก
อ๋อ เพราะการรักษามันต่างกันมาก
ต่างกันสุดขั้วเลยค่ะ พอแยกได้เร็ว stroke ก็กลายเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องแข่งกับเวลาจริง ๆ จัง ๆ แล้วก็มี เอ็ม อาร์ ไอ ตามมาอีก ให้รายละเอียดดีกว่า เห็นเนื้อสมองส่วนที่เสียหายไปแล้วกับส่วนที่ยังพอจะกู้ได้ หรือที่เรียกว่า penumbra
Penumbra คือส่วนที่ยังมีความหวังถ้าช่วยทัน
ถูกต้องค่ะ ถ้าเปิดหลอดเลือดทัน ส่วนนี้อาจจะรอดได้
การเห็นภาพชัดขณะนี้ก็คงนำไปสู่การรักษาที่ตรงจุดขึ้นด้วยสิครับ
แน่นอนค่ะ จากเดิมที่เน้นป้องกันให้แอสไพรินผ่าตัดหลอดเลือดที่คอ ก็มาถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหก ที่ยา ที พี เอ หรือยาละลายลิ่มเลือดได้รับการอนุมัติ
อันนี้คือยาตัวแรกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวแรกที่พิสูจน์ผลในการรักษาสโตรกแบบตีบเฉียบพลันได้จริง ถ้าให้ทันในเวลาที่กำหนด นี่เลยเกิดแนวคิด brain attack คือสมองถูกโจมตี
โอ้โห
ต้องรีบช่วยเหมือนหัวใจวาย
แล้วก็มีพัฒนาการต่อจากนั้นอีก
ค่ะ ล่าสุดก็คือปี สองพันสิบห้า ที่การใช้สายสวนเข้าไปลากลิ่มเลือดหรือ mechanical thrombectomy กลายเป็นมาตรฐานใหม่
อ๋อ ลากลิ่มเลือดออกมาเลย
ใช่ค่ะสำหรับเคสที่ลิ่มเลือดมันใหญ่ อุดหลอดเลือดเส้นสำคัญ ซึ่งวิธีนี้ทำให้ขยายกรอบเวลาการรักษาออกไปได้อีก ในบางเคสอาจจะถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
โห นานขึ้นเยอะเลยนะครับ
ค่ะ ควบคู่ไปกับการรณรงค์ให้คนรู้จักอาการ FAST ไงคะ
FAST หน้าเบี้ยว แขนขาอ่อนแรง พูดไม่ชัด รีบไปโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ ตัว T คือ time เวลานี้สำคัญสุด
ครับผม แล้วปัจจุบันกับอนาคตล่ะครับ มองไปทางไหนกันต่อ
ตอนนี้เราพยายามขยายโอกาสให้ผู้ป่วยมากขึ้นค่ะ คือใช้ภาพวินิจฉัยขั้นสูงมาช่วยดูว่า เอ๊ะ ใครบ้างนะที่อาจจะยังรักษาได้ แม้ว่าจะเลยเวลามาตรฐานไปแล้วก็ตาม เพราะหลักการคือ time is brain ทุกนาทีมีค่า
ก็เลยมีนวัตกรรมอย่าง Mobile Stroke Units รถพยาบาลเฉพาะทาง หรือ เอ ไอ ช่วยอ่านผลสแกน
ใช่ค่ะ แล้วก็มุ่งไปทางการแพทย์เฉพาะบุคคลมากขึ้น คือดูเรื่องพันธุกรรม ดูสารบ่งชี้ต่างๆ เพื่อประเมินความเสี่ยง หรือเลือกรักษาให้เหมาะกับคนคนนั้นไปเลย รวมถึงงานวิจัยใหม่ๆ อย่างเซลล์ต้นกำเนิด หรือนาโนเทคโนโลยี เพื่อช่วยฟื้นฟูสมอง
โห ฟังแล้วเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากนะครับ จากที่เชื่อเรื่องลม เรื่องเหนือธรรมชาติ มาสู่ระดับเซลล์ โมเลกุล แล้วก็มีเทคโนโลยีมาช่วยเปลี่ยนเกม
ใช่ค่ะ จากโรคที่เมื่อก่อนอาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้ กลายเป็นภาวะฉุกเฉินที่รักษาได้จริง ถ้าไปถึงมือหมอทันเวลา
หัวใจสำคัญคือเปลี่ยนจากการแค่เฝ้าดู เป็นการเข้าไปช่วยอย่างเร่งด่วน
ถูกต้องค่ะ ต้องรักษาเนื้อสมองให้ได้มากที่สุด แต่แน่นอนความท้าทายก็ยังมีอยู่
มีประเด็นไหนที่เราควรคิดต่อไหมครับ จากเรื่องราวทั้งหมดนี้
อืม แม้การแพทย์จะก้าวหน้าไปไกลมากนะคะ แต่ปัญหาเรื่องเออความเท่าเทียมในการเข้าถึงการรักษาที่ดีที่สุดนะคะ ยังมีอยู่ แล้วก็เรื่องการฟื้นฟูระยะยาว ให้ผู้ป่วยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดี การลดการตีตราในสังคม อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ การที่เรามุ่งไปที่เทคโนโลยีขั้นสูงมากๆ การแพทย์เฉพาะบุคคลมากๆ เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของการดูแลสมอง หลังผ่านวิกฤตอย่างสโตรกหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อค่ะ